สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับช่องNAO Ontour ชีวิตนักเดินทางนะครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้น้าโออยู่ที่ หมอชิตนะครับสถานีขนส่งหมอชิตนะ วันนี้ก็มาส่ง แม่พานะครับขึ้นรถนะครับที่ สถานีขนส่งหมอชิตเนาะ ตอนนี้แม่พาก็ไปซื้อตั๋วแล้วเนาะ ก็จะเดินทางไปที่ต่างจังหวัดนะครับ ไปหาลูกนะ ไปหาแม่หาลูกนะครับ วันนี้สถานีขนส่งหมอชิตก็ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ คนเดินทางน้อยนะครับเพื่อนๆนะ ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้ ก็บางตานะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ คนเดินทางน้อยนะครับวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่น้อยตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9 โมงนะครับ ประมาณ 9 โมงเนาะ คนก็ยัง ไม่เยอะเท่าไหร่นะก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ไม่เหมือนกับช่วง เทศกาลนะครับช่วงเทศกาลหรือว่าช่วงหยุดยาวเนี่ยคนจะเยอะนะแต่วันนี้ก็คนน้อยนะ เราก็มีแผนที่จะ ไปต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับในช่วง สุดสัปดาห์เนาะ อาจจะขับรถไปเนาะวันนี้แม่พาก็ไปก่อนนะเดินทางไปก่อนนะครับ เพราะว่าน้าโอก็ต้องทำงานก่อนนะ แม่พาหยุด1 สัปดาห์นะครับ ไปที่ บ้านนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ น้าโอก็ตามไปทีหลังเนาะน้าโอก็จะตามไปทีหลังก็ประมาณ สุดสัปดาห์นะวันพฤหัส วันพฤหัสเนาะเราก็จะเดินทางไปที่ บ้านจังหวัดขอนแก่นนะครับอาจจะไปเจอกันที่จังหวัดขอนแก่นเนาะแม่พาอาจจะนั่งรถมาที่ขอนแก่นนะ ตอนนี้น้าโอก็ รอขึ้นรถอยู่เนาะ ก็รอส่งแม่พาขึ้นรถอยู่นะตอนนี้ก็ไปเข้าห้องน้ำอยู่ มาแล้วนะครับ คนเยอะไหมวันนี้ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ คนน้อย คนน้อยก็ดี <laughs> ไม่ต้องหนาแน่น เท่าไหร่นะไม่ถึง10คนน้อย ก็ บางตานะครับเพื่อนๆ อะไรนะแซนโดนตา ประเพณีแซนโดนตาเขมร
แถวสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ คนที่นับถือเชื้อสายเขมร
เชื้อสายเขมรเงี้ย แซนโดนตาใช่ไหมเขาเรียก ก็แม่พาก็จะกลับไปที่ต่างจังหวัดเนาะที่บ้าน ที่บุรีรัมย์เนาะไปประเพณีแซนโดนตาเนาะปีละครั้ง มันเป็นกับเหมือนประเพณีอะไรพบญาติอย่างเงี้ย
ประมาณว่าไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
อ๋อ
ญาติพี่น้องก็จะที่ไม่เคยเจอกันก็จะมา
ประเพณี มารวมกัน
รวมกันรวมตัวกันอย่างนั้น
อ๋อเป็นเหมือนกับวันรวมญาติอย่างนี้เนาะ วันรวมญาติพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันนานๆก็มาเจอกันในงานนี้ ไหว้บรรพบุรุษนี้ อ๋อไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ ของประเพณีของ พี่น้องอีสานใต้เนาะ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเงี้ย เชื้อสายเขมรเนาะเชื้อสาย เขมรนั่นแหละ แซนโดนตาเนาะแม่พาก็จะไปงานนี้นะครับก็หยุดไป1 สัปดาห์เนาะ1 อาทิตย์ ตอนนี้ก็รอขึ้นรถอยู่เนาะบขส.หมอชิตเนาะสถานีขนส่งหมอชิตนะครับ ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแม่พาเนาะน้าโอก็มาส่งเนาะตอนนี้9 โมงกว่าแล้วนะเดี๋ยวก็จะไปขึ้นรถแล้วนะ ไปดูว่า ขึ้นรถอะไรไปนะครับเจอกันนะครับเพื่อนๆ โอ้ตรงนี้เป็นทางเดินเขาทำใหม่นะทาสีใหม่ เราก็ไม่ได้มา นานแล้วนะตรงนี้นะ เขาทำทางเดินใหม่นะครับเพื่อนๆนะ ทาสีใหม่เนาะ นี่เป็นชานชาลารถจอดนะครับเพื่อน ชานชาลาไหน ฮะ
2
สองทางนี้
102
ฮะ102ทางนู้น102เหรอ
เพราะว่าที่
อยู่ทางนี้เปล่า ชานชาลา102มาทางไหนครับ ถึงข้ามฝั่งโน้น อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อฝั่งโน้น
102 เออ
เราลงบันไดข้างล่าง นู่น
ยังต้องลงลิฟต์ใช่ป่ะ ลงลิฟต์ไปฝั่งโน้น วันนี้คนน้อยนะเพื่อนๆนะคนเดินทางน้อยนะครับ อยู่ตรงนี้นะแม่102คันนี้แน่ๆเลย อันนี้เธอไปไว้กับเธอใช่ป่ะ ขึ้นทางนี้ ออกกี่โมงนะ9:30เหรออ๋อ ออก9:30เดี๋ยวฉันไปก่อนนะถ้างั้นอ่ะ โอเคนะครับน้าโอก็มาส่งแม่พาเรียบร้อยนะครับเพื่อนนะ คนก็น้อยนะเพื่อนบางตานะครับ ไปแล้วแม่พา กรุงเทพบุรีรัมย์ ออก9:30โอเคนะครับนาโอก็มาส่ง แม่พาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวนาโอก็จะเดินทาง กลับแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะก็มาส่งแม่พาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ